สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์เนาะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็สิบโมงเช้าแล้วคาดว่าวันนี้อากาศจะเป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมแต่เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะคะก็เลยเฮ็ดให้อึมครึมแน่แต่ก็สดชื่นไปอีกแบบนึงนะคะหลังจากเฮ็ดวิดีโอเสร็จเปรี้ยวอาจจะออกไปเดินเล่นอยู่ในสวนนะคะปลูกผักปลูกหญ้า นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เปียวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เปียวนะคะผิดพลาดสิ่งใดอ่าก็ต้องขอกราบอภัยนะคะถ้าในวิดีโอนี้นะคะอันเปรี้ยวนะคะจะมาพูดถึงเรื่องราวของ สามีชาวต่างชาติหรือว่าสามีที่ไม่ใช่คนฝรั่งของเปรี้ยวเองนะคะ การที่อันทำวิดีโอนี้นะคะจุดประสงค์บ่ได้ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ เปิดเผยเรื่องราวของแฟนให้ไปในทางที่แย่นะคะแต่จะมา เล่าให้ฟังนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ที่ใช้ชีวิตร่วมกันนะเราสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้บ่นะคะ สำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะเปรี้ยวก็คิดว่าการที่เราจะใส่คู่ชีวิตกับไผสักคนหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะโดยเฉพาะเปรี้ยวผ่านการใส่คู่ชีวิตมาอ่ามันล้มเหลวนะคะท่านผู้ชม เฮาก็แค่อยากจะให้มั่นใจนะคะว่า คู่ชีวิตของเฮาต่อไปนี้เฮาจะต้องกล้าที่จะพูดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงบ่แม่นแค่ เฮาได้ผู้ใดมาเฮาก็อยู่ไปมื้อๆนึงจังซี้นะคะคือเปรี้ยวเก็บความผิดพลาดในคู่ชีวิตของตัวเองนะคะมาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะถามว่าเปรี้ยวเอง perfect บ่เปรี้ยวบ่ได้ perfect ค่ะแต่เปรี้ยวต้องการให้คู่ชีวิตของตัวเอง perfect แล้วก็ ให้ให้พอดีใน ในสิ่งที่สำ สำหรับคู่เฮานะคะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าอุ้ยต้องการความ perfect เลิศหรูบ่ค่ะแค่ให้พอดีแล้วก็ให้เฮาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนะคะ บ่มีผู้ใด perfect ในคู่ชีวิต ทุกอย่างหรอกค่ะ แต่เราก็พยายามประคับประคับประคองคู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ อ่า เปรี้ยวพูดเนื่องจากว่าเปรี้ยวผ่านการใช้คู่ชีวิตกับแฟนของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราใช้คู่ชีวิตมาได้แปดปีแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่า ตอนที่เรา อั่น คบกันใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมมันก็ดีหมด เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เราเห็นในส่วนที่ดีของเขาแม่นบ่คะ แต่หลังจากที่เรามาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อ่า การที่เรามาใช้คู่ชีวิตร่วมกันปีแรกหรือสองปีแรกนะคะท่านผู้ชมมันก็เป็นอิหยังที่ยังเรียบง่ายอยู่ ก็บ่ได้อิหยังมากมาย แต่หลังจากที่เรามาหมั้นหมายกันนะคะ เราก็หมั้นกันนะคะ หลังจากมาใช้คู่ชีวิตปีหนึ่ง เราก็หมั้นหมายกัน แล้วก็ ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็สร้าง ครอบครัวขึ้นมาด้วยกันนะคะ อ่า ในตอนนั้นนะคะ แฟนเปรียวเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างมือเติบนะคะ หาเงินมาได้ส่ำใด แล้วก็ซื้อ แล้วก็ใช้จ่ายนะคะ คล้ายๆกับว่าผู้ชายเนาะค่ะ ถ้า มีแฟนก็อยากให้แฟนเราได้กินได้อิ่มได้อยู่สบายนะคะ อ่า จนกลายเป็นว่าใช้เงินจนเกินไปนะคะ แม่ย่าก็เลยเอิ้นเข้าพบนะคะว่า อั่น ถ้าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เธอ จะต้องเป็นช้างเท้าหน้านะเปรี้ยว เปรี้ยวก็บ่ค่อยเข้าใจนะคะว่าแม่ย่าพูดในตอนนั้นหมายถึงอิหยัง พอหลังจากที่เรามาใช้ชีวิตร่วมกันเปรี้ยวถึงรู้นะคะว่า แฟนเปรี้ยวเป็นคนตามใจเปรี้ยวแล้วก็ใช้เงินเกินฐานะตัวเองนะคะ การที่ใช้เงินเกินฐานะตัวเองก็จะทำให้การใช้ชีวิตยากนะคะ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เราลำบาก เงินตรงจุดนั้นก็จะยากนะคะ ก็หา หาใช้ยากจั่งซี้นะคะ เว้าก็เว้าเนาะค่ะเนาะ แล้ว เปรี้ยวก็เลยมา อั่น ปรับจูนใหม่นะคะ คือเราก็บ่ตามใจแฟนนะคะ เนื่องจากว่าแฟนเปรี้ยวเป็นคนที่ สิกินแต่อาหารใหม่ๆ อาหารเก่าๆเลาสิบ่กินนะคะ อาหารที่อยู่ในตู้เย็นเลาสิบ่กินเลย เลาอยากกินใหม่ไปหน้า เปรี้ยวก็มาปรับมาจูนท่านผู้ชมค่ะ ยากมากเลย แรกๆเนาะค่ะ แล้วก็แฟนเปรี้ยวเป็นอิหยังที่ตามใจปากตัวเองบ่พอ ยังตามใจปากเปรี้ยวอีกนะคะ นี่แหละค่ะ เปรี้ยวก็เลยมาปรับจูนเรื่องราวของเพิ่นนะคะ เพื่อที่จะให้ลงโตในคู่ของเรานะคะ แล้วก็บ่แม่นแค่เพราะเรื่องเงินนะคะ แล้วก็เรื่องนิสัยส่วนตัว แฟนเปรี้ยวเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงนะคะ เริ่มแรกเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็มาปรับจูนใหม่ เพราะว่าอาชีพของเปรี้ยว เปรี้ยวต้องพบเจอผู้ชายหลายคน เปรี้ยวต้องพบเจอ เพื่อนนะคะ เพื่อนเปรี้ยวเป็นผู้ชายหลายนะคะ แล้วก็มาปรึกษาเรื่องแฟน เรื่องส่วนตัวของเขาด้วยจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เป็นคน ที่ให้คำปรึกษาเว้าง่ายๆนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้แฟนระแวงว่าเปรี้ยวคุยกับผู้ใดอิหยังจั่งซี้นะคะ แต่เปรี้ยวก็เปิดเผย อ่า บอกแฟนนะคะว่า เปรี้ยวมีเพื่อนผู้ชาย เปรี้ยวต้องให้คำปรึกษา เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เขามั่นใจในตัวเฮานะคะ แต่เฮาจะเอาเรื่องส่วนตัวของเพื่อนมาคุยให้แฟนฟังก็บ่ได้นะคะ มันก็ต้องมีขอบมีเขต คนเฮาใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็ต้องอ่า respect นะคะ คือให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เฮาให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเฮาแม่นบ่คะท่านผู้ชมนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ คือแฟนเป็นคนขี้งอน ถ้าเวลาที่เขางอน เขาจะใช้เวลามากค่ะ กว่าเขาจะลืมเรื่องราวได้ ลางเทื่อน่ะค่ะท่านผู้ชมสองมื้อสามมื้อก็บ่บ่เซางอน แรกๆเพิ่นก็ตามใจนะคะ หลังๆมาพี่หายหายเองเปียวบอกว่า งอนเองก็ต้องหายเองนะคะ ต้องมีเหตุมีผล ถ้าจะมางอนซุ่มสี่ซุ่มห้าเปียวบ่ง้อนะคะ เปียวว่าจั่งซี้นะคะท่านผู้ชม เปียวก็ดัดแฟนเปียวนะคะ ดัดมาเรื่อยๆ เพิ่นก็ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ถามว่า perfect บ่ท่านผู้ชม เปียวน่ะขอแฟนเปียวเลิกตั้ง สามสี่ รอบค่ะท่านผู้ชม เปียวเมื่อยที่จะเปลี่ยนแปลงเรา แต่เราขอโอกาสทุกครั้งนะคะ กับพยายามปรับจูนกันเฮาก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาแปดปีแล้วค่ะท่านผู้ชม แรกๆมันยากค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าปรับจูนได้นะคะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะก็เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเรื่องเงินผ่านไปแล้ว เรื่องขี้หึงก็ผ่านไปแล้ว แล้วก็เรื่องนิสัยส่วนตัวอีกค่ะท่านผู้ชม ก็ต้องมาปรับมาจูนนะคะ แล้วแฟนเปียวเป็นคนที่มากจนเกินไป แล้วก็น้อยจนเกินไปบ่มีคำว่าพอดีนะคะท่านผู้ชม เปียวก็ต้องมาปรับมาจูน คือคู่ชีวิตของเฮาปรับจูนเยอะมาก การถูกเลี้ยงการตามใจมาต่างกัน ท่านผู้ชมเปียวนะฝึกช่วยเหลือตัวเองในการทำมาหากินมาตั้งแต่เปียวอายุเจ็ดขวบพี่น้องคะ แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเองก็ตั้งแต่อายุสิบห้า คืนเปียวเป็นผู้นำครอบครัวบอกง่ายๆซะค่ะจุนเจือครอบครัว แต่แฟนเปียวนี่คือ เราหากินด้วยตัวเองแล้วก็ถ้าเราหากินใส่กินหากินบ่พอบ่เพียงพอกับปากท้องเจ้าของแม่เขาก็ support จั่งซี้นะคะ คือคนอยู่ในต่างประเทศอยู่ในยุโรปนะคะพ่อแม่เขาจะเลี้ยงลูกเขาแบบให้ลูกเขาแบบกินอยู่สบาย จะบ่มีการที่แบบว่าลูกจะต้องให้เงินพ่อแม่แล้วก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่บ่มีนะคะ คือให้เขาใช้ชีวิตเขาให้คุ้มค่านะคะ ก็เลยทำให้เฮากับเขาต้องมาจูนกันเยอะนะคะท่านผู้ชมถามว่าเปลี่ยนเสือ เปลี่ยนเสือนะคะให้มาเข้ากับแมวน้อยจั่งเปรี้ยวเนาะยากมากเลยค่ะท่านผู้ชม แต่พอเปลี่ยนได้ก็ทำให้เฮามีความสุขนะคะท่านผู้ชม เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เปียวขออนุญาตแฟนมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่า ทำไมเปียวถึงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วทำไมเปียวถึงอยากเปลี่ยนแปลงแฟนตัวเองเพื่อที่จะให้เข้ากับตัวเอง เพราะเหตุผลอีหยังนะคะท่านผู้ชม จังใดเปียวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องของเปียว ถ้าเปียวบ่ค่อยได้เว้าเปียวจะเป็นกุกกุกกักกักจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นั่นล่ะค่ะติดตามกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย